ใครที่มีผู้ติดตามใน TikTok ครบ หนึ่งพัน คนแล้ว แล้วอยากจะมีรายได้จากช่อง TikTok ของคุณนะฮะอย่าลืมไปตั้งปุ่มนี้นะครับ ปุ่มลับปุ่มนี้อยู่ตรงไหนนะฮะผมกุนซืออาลีบาบานะฮะผู้ติดตาม หนึ่งจุดสามห้า ล้านทำสิบกว่าช่องนะครับแล้วก็สอนลูกศิษย์มาเยอะๆมากมายใครที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะฮะรายได้เล็กๆน้อยๆนะมันก็มีค่าเราจะสอนให้พวกเขาตั้งแบบนี้ให้หมดเลยนะครับนะ ฝากให้เพื่อนๆเซฟคลิปนี้เข้าไว้นะครับหรือว่าเพื่อนๆของเราใครที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วก็ลองแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูเผื่อเขาจะได้มีรายได้เพิ่มใน TikTok ของเขาด้วยส่วนถ้าพวกเราแชร์แล้วเซฟแล้วเราไปดูด้วยกันปุ่มลับนี้อยู่ที่ไหนไปเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับทีนี้เราเปิดมาที่หน้าช่องของเราอันนี้เราจะใช้ช่องที่ สิบสาม มาสอนพบสอนให้พวกเรานะครับมาที่ข้างบนเลยนะฮะเปิดมาที่หน้าช่องใช่ไหมแล้วก็หาเจอ สามขีดขวามือข้างบนเปิดเข้าไปแล้วก็หาเจอเครื่องมือผู้สร้างพวกเรามีหรือยัง อ่าไม่ว่าจะเป็นบัญชีส่วนตัวบัญชีธุรกิจก็จะหาตรงนี้นะคะอ่าโอเคเครื่องมือผู้สร้างกดเข้าไปนะครับนะแล้วเราก็เลื่อนลงมานี่หาเจอการสร้างรายได้เห็นไหมครับ อย่าลืมไปตั้งไว้นะครับ รายได้เล็กๆน้อยๆมันก็คือรายได้อะใช่ไหมปั้นช่องไปเหนื่อยลำบากนะเล็กๆน้อยๆเราก็เอานะฮะหาไหมการสร้างรายได้เข้ามาตรงนี้เลยครับเห็นไหมฮะมีของขวัญสำหรับวิดีโอกดเข้าไป ตรงนี้เห็นไหมอ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ ของขวัญเปิดตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็นสีเทาอยู่แสดงว่ายังไม่ได้เปิดต้องเปิดไว้เปิดเป็นสีนี่เปิดแล้วมันเข้าไปเลยครับอ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้ต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คน เห็นไหมครับมีแล้วต้องตั้งไว้เลยครับแล้วก็ตรงนี้มีบัญชีที่ใช้งานมาแล้วอย่างน้อยสามสิบวัน นะฮะถึงจะถูกต้องเนี่ยฮะอย่างอื่นเราก็ไปอ่านเอาเองแล้วกันแต่สองสองข้อนี้สำคัญนะฮะถ้าข้อใดข้อหนึ่งไม่ถึงก็ไม่ได้นะครับอันนี้ของเราคือช่องนี้ใช่ไหมครบแล้วสี่หมื่นกว่าแล้วช่องนี้ใช่ไหมฮะติ๊กถูกทั้งหมดถึงจะถูกต้องแล้วก็กดเข้าไปเลยครับเปิดใช้งานของขวัญนี่อ่านี่เห็นไหม เปิดไว้เรียบร้อยนะใครอยากจะมีของขวัญนะฮะต้องเปิดตรงนี้เข้าไว้นะครับโอเคครับนะทำแค่นี้เองเวลาเราโพสต์คลิปออกไปมากกว่าหนึ่งนาทีนะฮะไม่เกินสิบนาทีนะฮะ ถ้าเรามีแฟนคลับ หรือมีเพื่อนๆที่เขาอยากจะให้ของขวัญเราดอกกุหลาบอะไรของขวัญต่างๆนานาใน TikTok เนี่ยเคยได้ใช่ไหมคะตรงเนี้ยเราก็จะมี สะสมรายได้ของเราเข้าไว้นะถึงเวลาก็สามารถที่จะถอนออกมาได้เห็นไหมฮะเราทำ affiliate ทำนายหน้าทำ seller อะไรต่างๆเราก็ต้องเพื่อรายได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปตั้งตรงนี้ไว้นะครับเราจะได้มีรายได้เริ่มเข้ามาเล็กๆน้อยๆขอให้ทุกคนได้เยอะๆนะครับโอเคหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเซฟไว้หรือไม่ก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะอย่าเก็บไว้ชนคนเดียวเพื่อนๆของเราก็อยากได้รายได้ใช่ปะนะหากคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอคลิปต่อไปของกุนซืออาลีบาบานะครับนะแล้วถ้าเกิดว่าใคร เจอเราเจอไลฟ์สดที่ช่องไหนเข้ามาถามคำถามได้นะขอให้ทุกคนปังปังปังใน TikTok นะครับ บ๊ายบาย